ใครที่ไม่เชื่อเรื่องปาฏิหาริย์เรื่องคำพูด การให้กำลังใจสำคัญที่สุด ลองฟังคลิปนี้นะคะ นี่คือคุณยายของยูกินะคะ ก่อนหน้านี้คือคุณยายป่วยมากค่ะ เป็นโรคตับแล้วคือแถวบ้านของยูกิครอบครัวของยูกิก็พากันขอขมาคือเหมือนล่ำลาคุณยายแล้ว เพราะว่าไปหาคุณหมอนะคะ คุณหมอบอกว่ายายของยูกิจะอยู่ได้ประมาณ 3-6 เดือน แต่ยูกิไม่เชื่อนะคะยูกิไม่เชื่อเด็ดขาด แล้วเราก็รู้ว่าเฮ้ยโรคตับนะคะ ก็คือขาดโปรตีนยูกิดูแลการกินอาหารของคุณยายทุกอย่างนะคะ รวมแม้กระทั่งอาหารเสริมยูกิเป็นคนที่พาคุณยายพูดบวกตลอด เพราะว่าคุณยายชอบที่จะนั่งร้องไห้นะคะ แล้วก็คิดแต่อะไรไม่ดียูกิก็จะให้กำลังใจทุกคนในครอบครัวเราพูด เรากอดเราให้ความรักแล้วเราก็สวดมนต์นะคะยูกิเชื่อว่ามันไม่มีอะไรถ้าเราแบบเราคิดดีค่ะทุกคนแล้วเชื่อไหมคะ เป็นระยะเวลาผ่านมา 3 ปีกว่าแล้วนะคะ แล้วตอนนี้คือคุณยายแข็งแรงมากค่ะ ไปตรวจที่โรงพยาบาลไม่เจอโรคตับอีกเลย เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะปาฏิหาริย์มีจริงค่ะ การให้ความรักคำพูดและการสร้างกำลังใจให้คนในครอบครัวสำคัญมากๆนะคะ ทุกคน